ในช่วงขับขี่ปลอดภัยนะคะคุณผู้ฟังในช่วงเทศกาลปีใหม่ย้ำกันเป็นประจำเลยว่าถ้าขับรถต้องระวังค่ะแล้วก็รักษากฎจราจรด้วยทางด้านปภ.เองก็เพิ่มความเข้มข้นค่ะในการทำงานมีการตั้งด่านนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโซนชุมชนหรือว่าถนนสายหลักสายรองด่านต่างๆเนี่ยมีจุดสกัดตามมาตรการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนเน้นการเรียกตรวจยานพาหนะและก็ความพร้อมของผู้ขับขี่เป็นหลักค่ะโดยเฉพาะการควบคุมความเร็วตอนนี้นะคะใครก็จะได้ทราบอยู่แล้วว่าดื่มต้องไม่ขับค่ะนะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์นิรภัยของรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของการสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่ถือว่าเป็นการมอบของขวัญปีใหม่สำหรับประชาชนเพราะว่าเน้นย้ำแบบนี้เจ้าหน้าที่เองก็ลงไปทำงานเต็มที่ตอนนี้ทางด้านของนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมค่ะท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยท่านบอกว่าปภ.เองนะคะขณะนี้เนี่ยสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนออกมาค่ะถ้านับมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเกิดอุบัติเหตุห้าร้อยห้าสิบห้าครั้งค่ะสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยก็คือขับรถเร็วดื่มแล้วขับยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็จะเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะส่วนใหญ่เกิดบนเส้นทางสายตรงนะคะถนนกรมทางหลวงถนนในอบต.ในหมู่บ้านช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็จะอยู่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือตั้งแต่ หกโมงเย็นไปจนถึง สามทุ่มในช่วงค่ำคืนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้มีการประสานจังหวัดไว้แล้วว่าต้องปรับแผนในการตั้งจุดตรวจด่านตรวจต่างๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละวันด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นด่านชุมชนหรือว่าจุดสกัดตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนก็จะเน้นเรียกตรวจยานพาหนะแล้วก็ความพร้อมของผู้ขับขี่ควบคุมความเร็วดื่มแล้วไม่ขับค่ะใครที่ดื่มแล้วขับจับแน่นอนนะคะเจอจับปรับแน่นอนแล้วก็ใช้อุปกรณ์นิรภัยรถยนต์รถจักรยานยนต์ทุกครั้งเหมือนที่ได้ย้ำไปแล้วนะคะในช่วงต้นรายการแล้วก็สำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะใครที่เฉลิมฉลองหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนก็มีการประสานไปยังจังหวัดด้วยนะคะในการปรับแผนตั้งจุดตรวจด่านตรวจต่างๆจะได้สอดคล้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะในช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่เดินทางในช่วงกลางคืนตั้งแต่หกโมงเย็นก็จะเป็นเวลาโพล้เพล้อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นง่ายนะคะในช่วงเวลานี้ท่านต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ
ใช่แล้วนะคะนอกจากนี้ปภ.เองก็แนะนำนะคะว่าช่วงนี้คือพี่น้องประชาชนอาจจะเตรียมเดินทางกลับนะคะ
อืม ค่ะ
ในการที่จะลดอุบัติเหตุป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นและก็เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางปภ.แนะนำแปดข้อทำได้ง่ายเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนอนหลับให้เพียงพอค่ะ เพื่อจะได้เป็นการป้องกันเราจะได้ไม่ง่วงไม่หลับในแล้วก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ อืม
นอกจากนี้ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งก่อนขับรถหรือว่าระหว่างขับรถด้วยเดี๋ยวจะทำให้ความสามารถในการขับขี่รถเนี่ยลดลงนะคะ
ค่ะ
สมรรถภาพในการขับรถลดลง ไม่รับประทานยาที่มีฤทธิ์กดประสาทอย่างเช่นยาแก้แพ้ยาลดน้ำมูกเพราะว่ากินยาพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะง่วงนะคะขับรถเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้เวลาเดินทางไกลๆก็ควรหยุดพักรถนะคะทุกสองชั่วโมงถ้าใครที่ระยะทางสักเกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะคะจนถึงสองร้อยกิโลเมตรเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียได้นะคะก็ขับรถก็หยุดพักด้วยนะคะอย่าขับกันติดต่อกันนานเกินไปเดี๋ยวจะเพลียนะคะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้
อืม ค่ะ
ขับรถทางไกลควรจะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยค่ะยิ่งแบบเพื่อนเราขับรถได้เนี่ยโอ้โหจะดีมากเลยสลับกันขับผลัดกันเปลี่ยนกันขับนะคะง่วงไม่ขับค่ะเมาไม่ขับขับไม่โทรนะคะพักรถจอดรถในที่ปลอดภัยด้วยแล้วค่อยเดินทางต่อนะคะนอกจากนี้แล้วใครที่เลี่ยงได้จำเป็นต้องเดินทางเนี่ยเดินทางกลางวันจะดีมากนะคะเลี่ยงเดินทางกลางคืนเพราะว่าเดี๋ยวจะง่วงนอนแล้วก็อาจจะมีอาการหลับในจิบน้ำบ่อยๆค่ะระหว่างที่เราขับรถเพราะว่าจะทำให้ร่างกายมีน้ำนะคะจะได้ป้องกันการขาดน้ำเพราะเมื่อไหร่ที่ขาดน้ำร่างกายจะอ่อนเพลียและก็เหนื่อยล้าได้นี่คือแปดข้อที่ปภ.ห่วงใยพี่น้องประชาชนช่วงขากลับนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ